เออ ค่อยๆใส่แว่นทำ
ไม่อยากใส่แว่นแล้ว
อ้าวมันจะทิ่มตานะอ้าวไม่เชื่ออีกอ่ะเชื่อดิใส่แว่นดิ
นี่
อืม อันนี้ทำอะไรอธิบายสิ อันนี้ตั้งใจจะทำอะไร
ทำรถ ทำก๊อกน้ำ
อ๋อก๊อกน้ำหน้าบ้านโอ้ สร้างบ้านมีวันสร้างบ้าน นะครับมีที่จอดรถบิ๊กไบค์ แล้วก็มีนี่ครับ กล้องวงจรปิดหน้าบ้าน นี่บ้านพี่เจ๋งครับกำลังทำบ้านใหญ่เลยครับ สถาปนิก มุ่งมั่นมาก โอ้โห มุ่งมั่นมุ่งมั่น
เราฟังทำให้หน่อย
สนุกทั้งวันนะงานเนี้ย แทมแทม
ต้องดูว่า
นี่คือ มาอธิบายสินี่คืออะไร อ่ะเปิดประตูให้เขาดูดิโชว์ดิโชว์
บ้าน
แทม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 ทำมือผายมือด้วยบ้านของเจ๋งครับ มีอะไรบ้างอธิบาย
มีของไปหมดเลย
อันนี้คือที่จอดรถยนต์ใช่ไหม
ใช่
และบิ๊กไบค์อยู่ไหน
อยู่ข้างบนนี้
ที่จอดบิ๊กไบค์และนี่คือสวนหน้าบ้านเหรอ ไหนในบ้านมีอะไรบ้างเข้าไปดูดิ
ใช่
เปิดดิเปิดดิพาเข้าไปดูหน่อยสิในบ้านมีอะไรบ้างแทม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 
ไม่ใช่
นี่ในบ้านโอ้มีไฟด้วยมีหน้าต่างไหมให้ดูหน้าต่างหน่อยสิ นี่ โอ้หน้าต่างเปิดได้ไหมมีม่านด้วย โอ้ดีจังเลย แล้วไอ้เจ้าช่องนั้นช่องส่องอะไรอะลูกนะ
ห้อง ต้องส่งไปดูคนอื่น
ไหน อ๋อดูว่ามีใครมาบ้านไหมแล้วไอ้ช่องเล็กๆก็ลูก น่ะช่องอะไรช่องอะไรเล็กๆอะ
ห้องน่ะ
นั่นช่องส่องอะไร
ไว้ใช้กล้องวงจรปิด
อ๋อไว้ใส่กล้องวงจรปิดเหรอครับอ๋อเดี๋ยวลูกจะแบบกล้องวงจรปิดใช่ไหมโอ้โหดีจังเลยอ้าวแทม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 ทำมืองี้แทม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 บ้านเจ๋งเองหันมายิ้มด้วย
ใช่
หันมายิ้มหน่อยสิ